สะพานกรุงเทพนะครับเป็นสะพานแห่งที่สามที่สามารถให้รถยนต์เนี่ยสามารถข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาได้เป็นแห่งที่สามนะครับรองจากสะพานพระพุทธยอดฟ้าสะพานกรุงธนแล้วก็เป็นสะพานกรุงเทพนะครับสะพานกรุงเทพก่อสร้างเมื่อตั้งตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับตอนนี้อายุประมาณ หกสิบหก ปีแล้ว เปิดสะพานใช้อย่างเป็นทางการเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ก็จะมีการเปิดใช้งานมาอย่างต่อเนื่องนะครับยังคงใช้ระบบเดิมในการเปิดปิดได้อยู่ เมื่อก่อนนะครับระบบที่ใช้กับสะพานกรุงเทพเนี่ยจะมีอยู่สองระบบหลักๆก็คือเป็นใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ตั้งแต่อดีตมาเนี่ยเราจะใช้ระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นหลักก่อนถ้าระบบไฟฟ้าขัดข้องจึงจะใช้ระบบเครื่องกลเนี่ยมาช่วยเป็นตัวสแปร์อีกทีนึง ก่อนที่เรือจะผ่านสะพานจะต้องมีการประสานทางเรือนะครับคนบังคับเรือให้มาลอยลำรอเพราะว่าเราจะปิดการจราจรเนี่ยใช้เวลาไม่นานเพื่อไม่ให้กระทบต่อการจราจรบนสะพาน จะเห็นได้ว่าตอนนี้เขาเขามาลอยลำเรียบร้อยแล้วก็เหลืออีกห้านาทีในการเปิดสะพานก็พอถึงเวลาปุ๊บทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็จะดำเนินการยกสะพานช่วงกลางขึ้น ตอนก่อนที่จะเปิดเนี่ยก็ต้องให้สัญญาณกันถ้าปิดการจราจรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้สัญญาณว่าถอดสลักออก ออดดังนะบอกให้เห็นว่าเรากำลังจะเปิดสะพานพอออดดังปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะปลดสลักตรงนี้ออกเพื่อให้ปลายสะพานเป็นอิสระจากนั้นก็ให้สัญญาณที่จะเปิดสะพานขึ้น เปิดให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะให้สัญญาณเรือแล่นผ่าน ตรงกลางนี้เขาเรียกว่าตัว shear key จะเป็นสลักที่ใช้ยึดปลายสะพานทั้งสองข้างเนี่ยเข้าด้วยกันอย่างตรงนี้จะเป็นปลายสะพานทั้งสองฝั่งที่เข้ามาชนกันปลายสะพานทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะเป็นอิสระต่อกันการที่จะยึดปลายสะพานทั้งสองฝั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะใช้ตัวสลักเขาเรียกว่า shear key จะมีอยู่สองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งโน้น shear key ที่จะเป็นสลักเหล็กเป็นโลหะสอดตอนที่ลงสะพานเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการยึดปลายสะพานสองข้างเนี่ยไว้ด้วยกันเพื่อไม่ให้มันกระดกกระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะให้จบภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นแหละครับ เวลาที่เราเปิดปิดส่วนใหญ่จะเป็นวันอังคารซึ่งวันอังคารเนี่ยปริมาณจราจรจะน้อยกว่าทุกๆวันเราก็เลยเลือกวันอังคารโดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณ สิบโมงซึ่งไม่ใช่เป็นเวลาเร่งด่วนใช้เวลานี้ในการเปิดปิดสะพาน มันจะต้องมีการขออนุญาตเข้ามาก่อนอายุค่อนข้างเยอะแล้วเราคงไม่ให้เปิดอยู่บ่อยๆก็แค่จำเป็นจำเป็นเท่านั้น